คลิปนี้จะแสดงการทำงานร่วมกันระหว่างโปรแกรม SnagIt แล้วก็ Camtasia Studio โดยจะวาดรูปจากโปรแกรม SnagIt แล้วก็ส่งมาที่ Camtasia Studio เพื่อนำมาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอ เริ่มกันที่โปรแกรม SnagIt วาดรูปที่ต้องการในที่นี้ก็จะวาดรูปของลูกศร คลิกไปที่เมนูไฟล์ New Image ตั้งความละเอียดของรูปภาพแล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นไปที่เครื่องมือ Tool แล้วก็ไปที่ปากกาเพนตัวนี้ จากนั้นก็วาดลูกศรเมื่อได้ลูกศรเสร็จแล้วให้เราไปที่ตัวนี้นะตัวเลือก จากนั้นก็ไปคลุม แล้วก็ไปที่เมนู Image แล้วคลิกไปที่ Crop เราก็จะได้รูป จากนั้นก็อาจจะปรับให้มันเหลือพื้นที่ว่างๆน้อยที่สุดคลิกไปที่เมนูแชร์ แล้วก็คลิกไปที่ Camtasia Studio โดยเราจะส่งรูปนี้ไปที่ Camtasia Studio หลังจากที่ส่งไปแล้ว รูปของเรานั้นก็จะปรากฏในส่วนของ Image ใน Camtasia Studio จากนั้นเราก็ลากไปใส่ไว้ใน Timeline ได้เช่นเราอาจจะใช้เราอาจจะใช้ชี้ไปที่ตรงนี้ก็คือที่ Camtasia Studio นะเราก็คลิกไปที่รูปภาพแล้วก็คลิกไปที่ Visual Property คลิก Add Animation นะจากนั้นเราก็เลื่อนไปที่ตรงนี้ แล้วก็ลองเล่นดูนี่ก็เป็นตัวอย่างของการนำ SnagIt มาทำงานร่วมกันกับโปรแกรม Camtasia Studio